สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปั่งพามาทำข้าวหลามนะ ข้าวหลามข้าวใหม่ ใส่ถั่ว แปแดง น้ำกะทิอุตส่าห์ไปซื้อกะทิสดมา เมื่อวานฝนตกก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลยเป็นกะทิขวดไอ้นั่นมันบูดไปแล้ว เดี๋ยวจะ ไอ้นี่นะคะ ใส่ก่อน นี่ หวานมัน อร่อย
แต่ว่าไม่เน้นหวานจัดนะคะจะหวานพอทานได้ น้ำเชื่อมก็ใส่ใบเตยไปด้วยนะคะอันนี้ใบเตยเกลือนะคะ น้ำตาลทรายก็ใช้น้ำตาลทรายแดงเพราะว่าจะหอมนะคะสีอาจจะไม่ขาวสวยแต่ว่ามันจะหอมค่ะน้ำตาลทรายแดง
โอ้ย เฮ็ดข้าวหลามกินเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่หมดเนาะ
ก็เดี๋ยวเอาไว้หยอดหน้าไหมคะนิดนึง
ไม่
ไม่ต้องหรอกค่ะเดี๋ยวมันขึ้นของมันเอง
เพราะว่าพอไอ้นี่ปลุกเขาก็จุกไว้เลย
อ๋อ
ไปเลยเนาะ
ค่ะ
นี่ โอ้ยเป็นตาแสบพี่น้องเอ้ย หอมใบเตยพร้อม ลองอันใหญ่ก่อนเลยนะ เรียกมาแล้วมันไม่ตอบ
อ๋อเขาไม่ได้ผสมรวมกันใช่ไหมคะเขาใส่ทีละอย่างใช่ไหม
ใช่ข้าวนี้เขา เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำ
แล้วข้าวนี่ต้องใส่ มากกว่าครึ่งกระบอกหรือว่ายังไงคะ
ครึ่งกว่า
ครึ่งกว่าแล้วก็กะทินี่ล่ะให้ท่วม
กะทิก็ให้ท่วมข้าวพอดี
ให้ท่วมข้าวพอดีไม่ต้องเยอะใช่ไหม
เนี่ยเอาขนาดเนี้ย
ค่ะ อ๋อเออ
เดี๋ยวเรา
ให้ท่วมข้าวหรือว่าเกินข้าวคะ
ก็ให้ท่วมข้าวพอดี
ให้ท่วมข้าวพอดี อ๋อเป๊ะเลยไม่ต้องเกินเซนหนึ่งก็ไม่ต้องเกินนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย
เห็นไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋อมันยังไม่ถึงข้าวนะคะแม่กะทิ
โอเค
โอเค
แล้วเราก็ อันนี้ลงก่อน
ข้าวหลามอบใบเตยนะอย่างนี้
ลงก่อน
ใบเตยลง แล้วก็ใบตองสดนะคะ
นี่
ได้แล้วหนึ่งกระบอก นี่ <laughs>
เดี๋ยวลองเอากระบอกเล็กสิ สิละพี่น้องเอ้ยประเภทนี้อีสานเฮา พอ ขึ้นบ้านใหม่บ้านนี้ก็พากันเฮ็ดข้าวหลาม ใส่ข้าวไหม้ ปกติแล้วเขาสิใส่ถั่วดำแต่แม่ปั่งใส่ถั่วแดง ยากอยู่นะเวลาเอาลง
ว้าว ต้องให้เป๊ะเลยใช่ไหมแม่มันจะข้าวมันถึงจะออกมาสวย
ใช่ถ้าน้ำเยอะไปมันก็จะแล้ว
อือฮึก็คือว่ามันจะเละนั่นเองนะคะข้าวมันจะเละ แม่ทำบ่อยไหมคะข้าวหลาม
นานๆปีละครั้ง
อ๋อปีละครั้งก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการเผาอยู่เหมือนกันเนาะ
ทำเผาข้าวหลามแล้วก็ ใส่ข้าวใหม่อ่ะทุกปีอ่ะ
อ๋อแล้วข้าวเก่าใช้ได้ไหม
ได้แต่มันจะไม่อ่อนไม่นุ่ม
ไม่อ่อนไม่นุ่มต้องแช่นานหรือเปล่าถึงจะ
นานดิ
โอ้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูตอนเผากันนะคะเพื่อนๆ
อีกนิดนึง
หอมถั่วกับข้าวมาก กะทิด้วย
ไอ้ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน อยากกินหยังบ่อยากกินอยากกินของอย่างยาก เนี่ยเวลาเผาข้าวหลามเนี่ยไม่ต้องใช้ฟืนมาก ใช้ถ่านแบบเนี้ย ข้าวหลามเราก็ ไม่นั่น ไม่ดำ ทำไม มัน พอเข้าขึ้น รุ้งขึ้นฉาง ทำข้าวหลามกินกัน ทำอย่างหวานมัน อร่อยอร่อย เดี๋ยวแม่ปั่งจะไอ้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนมันสุกนะคะ ทำน้ำกันเด้อพี่น้องซ้ำมันสิสุกเป็นชั่วโมงชั่วโมง สุกแล้วจังกินกัน นี่แหละอีสานเฮาเด้อจ้ะเด้อข้าวใหม่ ข้าวใหม่ๆอ่อนๆใส่กะทิมันๆ หวานหวานมันแซ่บๆเชะเลย <laughs> โอ้ข้าวผัดมีนะ โอ้ย โอ้ย ฮ้อนฮ้อน ยังแต่สูมือเฮาบ่ได้เนาะ อีหยังน่ะเครียดอีหยังน่ะคือได้ลงนอน อีหยังตีน้องอีหยัง ตีแข้งน้องสิปาดให้มาตีขาน้องสิปาดให้ไก่ โอ้ย โอ้ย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  มันฮ้อน ความมัน ป้านนั่นข้าวหลามน้องม่นผุนแล้วนี่ ทางนี้มันยาวเด้ มันก็เลยบ่ล่ม เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเผาถ่าน มันจะไม่ดำ ถ้าเราเผาฟืนดำยันหน้า
โอเค
โอ้ย ไอเด็กคีบนี่มันก็ทรยศทรยศนะ เนี่ย ที่เราต้องคีบถ่านออกเนี่ย มันขาดแรงมากมันก็ไม่ดี
แม่จุกมันออกอันนึงเราจะต้องใส่จุกไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ปล่อยมัน
ไม่ แล้วมันจะไม่แห้งเหรอ
แต่แห้งอะไรมันมีใบเตย
อ๋อ
อีกชั้นหนึ่ง
มันมีใบเตยอีกชั้นหนึ่ง
เนี่ยพอเรามันเดือดได้ที่แล้วเราก็เบาไฟลงเราก็เขี่ยออกมาเนี่ย
อืม
ทีนี้เราก็ค่อย ไอ้นี่ไปอ่อนๆไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ เห็นไหมบ้างมันก็จะไม่ดำ เพราะว่าเราใช้ถ่าน เนี่ย ก็จะเดือดของเขาไปอย่างเงี้ยไฟอ่อนลงแต่เขาก็ยังคงความร้อนอยู่ไง เห็นไหมเห็นไหม ย่างไปด้วยกันเลย ย่างให้อร่อยไปเลย อุ้ยสุกนี่ว่ะ นี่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 ข้าวหลามข้าวหลามนี่ เห็นไหม โอเคเลย อ่ะพี่โอลองชิมดูสิ
แม่ชิมก่อน
มือเดียนเปี้ยน โอเคเลยค่ะ อุ้ย น่ากิน ควันฉุยเลย ขโมงโฉงเฉงเลยข้าวหลามจ้าข้าวหลาม
เสร็จแล้วจ้า อร่อยมากเลยชิมแล้ว แต่ว่าข้างหน้าเนี่ย มันจะหอมหอมทั้งมะพร้าวมันๆนะคะ
มันไง
หวานกำลังดี แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นตัวนะคะ ตามปกติแต่ว่าแม่ผ่าถากเอาเปลือกออกหมดเลย แต่ว่าอร่อยมากนะคะ โอเคสำเร็จแล้ว แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
บุยบุย